www S Amulet เสนอรายการตำนานพุทธคุณ เรื่องเล่าพระเกจิอาจารย์ดัง วัตถุมงคลสุดขลังนำเสนอโดยอาจารย์ชาติ ราชครู พระของกูกูเสกเป็นเอกสุด หมื่นมนุษย์ร้อยเทวาไม่มาเหมือน สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบเจอกันเป็นประจำในรายการตำนานพุทธคุณ ผมทนายชาติ ราชครูมาพบมาเจอกับท่าน เมื่อพบมาเจอกันแล้วผมก็มีหน้าที่เสาะแสวงหาสุดยอดวัตถุมงคล ซึ่ง จะก่อกำเนิดเกิดอิทธิคุณต่างๆนานาอันเป็นมหามงคล มามอบมาแนะนำให้ท่านได้รู้จักกัน สำหรับในคลิปนี้ผมภูมิใจนำเสนออิทธิวัตถุมงคล รุ่นหนึ่งของพระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าอัตตจิตโต แห่งวัดห้วยลำไยจังหวัดนครสวรรค์ ซึ่งพระเดชพระคุณหลวงปู่เช้านั้น ในปัจจุบันนี้ท่านมรณภาพไปแล้วนะครับ แต่ทว่ากายลาลับ พลังจิตกลับทรงพลานุภาพและยังอยู่คู่กับศิษย์ ใครมีบุญได้ผ่านพบใครมีบุญ จะพ้นจากอุปสรรคขวากหนามทั้งหลายทั้งปวงก็ ย่อมจะมีสติปัญญาขวนขวายหาวัตถุธาตุอันรองรับอิทธิศิลป์รองรับบารมีธรรมของหลวงปู่เช้ามาสักการะบูชาเพื่อเพิ่มความสุขความเจริญความมั่งคั่งสู่ตัวท่านและครอบครัวครับ วัตถุมงคลขลังในคลิปนี้ผมภูมิใจที่จะแนะนำเหรียญ จุลกฐินเหรียญจุลกฐินของพระเดชพระคุณหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยดีอย่างไร ทำไมต้องแนะนำให้ท่านได้รับรู้รับทราบกันไอ้ที่ว่าดีนี้ดีจริงๆครับเหตุที่ว่าดีก็เพราะว่าเอาว่าถึงประวัติความเป็นมาก่อนนะครับ เหรียญจุลกฐินนี่สร้างในคราวฉลองอายุหลวงปู่เช้า นะหนึ่งฉลองอายุหลวงปู่เช้าเป็นเหรียญมังคลายุเป็นเหรียญเจริญอายุว่าง่ายๆ คือสร้างในคราวปีพ.ศ. 2552 ฉลองอายุ มงคลหลวงปู่เช้า86ปีแม่เลขสวย2552ก็เลขสวยเลขหามซะด้วย นะแล้วก็อายุ86ปีณขณะสร้างเหรียญจุลกฐินก็สวยอีกเหมือนกัน นี่ของมงคล เหรียญจุลกฐินเหตุที่ชื่อจุลกฐินก็เพราะว่าเหรียญนี้ วาระที่สร้างผมบอกแล้วแต่คำว่าจุลกฐินนี่หลายๆคนยังไม่ทราบหลายๆคนยังไม่รู้ที่จริงเหรียญนี้นะ ว่าที่จริงก็คือเหรียญอายุ86ปีหลวงปู่เช้าแล้วครับแต่มีชื่อเล่น เหรียญมีชื่อเล่นซะด้วยเป็นเหรียญจุลกฐินเพราะว่าประเพณีการกระทำจุลกฐินนั้น ท่านบอกว่าปีหนึ่งทำได้หนึ่งครั้งคล้ายๆทอดกฐินนี่แหละครับก็คือเหรียญทอดกฐินนี่แหละแต่คำว่าจุลกฐินคือ การที่ชาวบ้าน ชาววัดลูกศิษย์หลวงปู่เช้าร่วมแรงร่วมใจกันทำการ ก่อทอฝ้ายฟั่นเชือกฟั่นฝ้ายเพื่อที่จะทำเป็นผ้ากฐินคือผ้าไตรจีวรนะผ้าไตรจีวรที่จะถวายพระสงฆ์เป็นเครื่องกฐินเอกนี่แหละครับปีหนึ่งทำได้หนึ่งครั้งแล้วก็ในการทำจุลกฐินเนี่ยมีเงินก็ไม่ได้นะมีเงินเยอะๆไม่ใช่ว่าจะทำได้แต่จะต้องมีความร่วมมือร่วมใจกันพร้อมเพรียงระหว่างชาวบ้านชาววัดศิษยานุศิษย์ต่างๆเริ่มตั้งแต่การ ปลูกฝ้าย ปลูกฝ้ายคาเนอายุฝ้ายในการเก็บเกี่ยวฝ้ายเก็บฝ้ายเก็บดอกฝ้ายมาแล้วต้องทำอะไรตีฝ้ายย้อมตีสะดึงกลึงไหมกลึงเป็นเส้นแล้วก็เอาฝ้ายเนี่ยมาทอมาถัก ทอถักเป็นผ้าสบงผ้าจีวรผ้าไตรต่างๆเพื่อที่จะเป็นเครื่องประกอบองค์กฐินทำสำเร็จเสร็จสิ้นคือต้องทำสำเร็จเสร็จสิ้นในคืนเดียวถักทอเนี่ย ดังนั้นชาวบ้านชาววัดลูกศิษย์หลวงปู่เช้าก็จะต้องมาร่วมแรงร่วมใจทำเป็นงานประเพณีใหญ่โตเลยทีเดียว ตั้งเป็นฝ่ายตั้งเป็นคณะคณะหนึ่งไปเก็บฝ้ายคณะหนึ่งไปดีดฝ้ายไปปั่นฝ้ายไปทอฝ้ายไปย้อมฝ้ายไป ถักฝ้าย เขาเรียกว่าต้องร่วมแรงร่วมใจกันอย่างที่สุดครับถึงจะเกิดเป็น ผ้าไตรผ้าพระกฐินสำเร็จเสร็จสิ้นอานิสงส์ในการทำจุลกฐินก็ดีอานิสงส์ในการร่วมงานบุญนี้ก็ดีท่านว่า มีผลทำให้ ความมุ่งหมายความปรารถนา สม ดังปรารถนาในทุกประการ เหรียญนี้จึงมีความหมายมากเป็นเหรียญที่หนึ่งสวยงามรูปแบบนี้สวยงามอยู่แล้วคุณดูก็จะรู้ว่าสวยงามจริงๆเพราะว่าเอารูปเอาแบบมาจากเหรียญเสมาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนัง มาเป็นรูปแบบเป็นครู เหรียญหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังนี่สวยอยู่แล้ว เหรียญหลักของเมืองไทยหลักหลายแสนหลักหลายล้าน มาทำเป็น รูปแบบเหรียญจุลกฐินของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไย 1สวยงาม 2วาระดีออกในงานจุลกฐินออกในงานฉลองอายุหลวงปู่เช้า86ปี ดีไหมครับ2ดีแล้วนะดีที่3คือหลวงปู่เช้าท่านปลุกเสกไว้เป็นอย่างดี ปลุกเสกเดี่ยวเหรียญนี้จึงมีพระพุทธคุณมีอิทธิคุณทางด้าน สมปรารถนาสมใจนึกอธิษฐานต้องการสิ่งใดหยิบยกเหรียญขึ้นมาอาราธนาบูชาถ้าไม่มีกรรมหนักมาริดมารอนถ้ากรรมเก่าไม่ให้ผลกรรมใหม่ช่วยชูชุบอุปถัมภ์บวกกับคุณพระรัตนตรัยบวกกับคุณหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยเป็นที่ตั้ง สิ่งที่ท่านมุ่งมา่ปรารถนานั้นย่อมสำเร็จเสร็จสิ้นได้โดยพลันทันทีดุจบทยถาหลวงปู่เช้านี่ท่านเสกท่านก็ใช้บทยถาปิดท้ายเหมือนกันบทยถาคือบทกรวดน้ำเคยได้ยินใช่ไหมล่ะครับ ยถาวริวาปาริตุเรนติสาครังนี่แหละบทนี้แหละครับมีท่อนหนึ่งบทหนึ่งที่ท่านบอกว่าอิทธิตังปันทิตังตุมหัง คิปะเมวะสมิชตุ ขอสิ่งที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วจงสำเร็จโดยฉับพลันทันทีนี่ ผมถึงได้บอกว่าเหรียญจุลกฐินเป็นเหรียญที่มีอิทธิคุณ ทางด้านไหนทางด้านเป็นแก้วสารพัดนึก ขอสิ่งที่ท่านปรารถนาแล้วตั้งใจแล้วมุ่งหวังแล้วต้องการแล้วจงสำเร็จโดยพลันทันทีนี่ เหรียญจุลกฐินหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยอ้าวมาดูพระยันประกอบเหรียญด้านหลังกันหน่อยเป็นไงครับพระยันขลังหลังเหรียญ เหรียญจุลกฐินหลวงปู่เช้าเนี่ย พระยันไม่เยอะแต่ทว่าเป็นพระยันชั้นยอดจัดวางรูปแบบสวยงามมีพระยันอะไรบ้างเล่า 1. ยันไตรรัตนคุณ อิสวาสุนี่ดวงแก้วเลยดวงแก้วพระศาสนาเลยนะ 2. พระยันพุทธคุณย่อบทอิติ เคยได้ยินใช่ไหมครับอิติปิโสเนี่ย ยันพระพุทธคุณย่อโอ้สรรพคุณสูงส่ง แล้วแต่จะอธิษฐานเลยสูงสุดจริงๆนอกจากนั้นก็มียันนะคุณเห็นยันนะไหมเป็นองค์ประธานยันนะมหาเศรษฐีซะด้วยนะ ของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยพระยันนี้ตกไปอยู่ที่ไหนเจริญที่นั่นตกไปอยู่กับใครคนนั้นร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ทำมาหากินดีซะเหลือเกินทีเดียวเชียวยันนะมหาเศรษฐีครูบาอาจารย์ที่ท่านรู้พระเวทวิทยาคมท่านนิยมนำยันนะมหาเศรษฐีนี่แหละครับไปไว้ที่วัตถุมงคลท่านไว้ด้านหลังอย่างเช่นหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนั่นก็ยันนะ มหาเศรษฐีเหมือนกัน แต่ของหลวงปู่โต๊ะนี่ท่านสะบัดท่านขึ้นยอดเลยตัวณสะบัดขึ้นยอดปั๊บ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  ของหลวงปู่เช้านี่ท่านสะบัดและทำเป็นเชิง ทำเป็นเชิงเป็นประภามณฑลแล้วก็ขึ้น9ยอดเห็นไหมครับ9ยอดนี่อสังวิสุโลปุสะปุพะนะ มียันอะไรอีก ยันหัวใจพระศิวลีนี่ขาดไม่ได้นะครับทำมาค้าขึ้นพระศิวลีนี่อยู่ที่ไหนไม่มีอดไม่มีอยากสินะหัวใจพระศิวลีนี่หลายท่านก็คงทราบณ ชาลีติ ง่ายๆนะณชาลีติแต่ถ้าว่า มีอิทธิคุณเหลือใจ ร่ำรวยเหลือใจว่ากันอย่างนั้นพระยันสำคัญอีกพระยันหนึ่งยันหัวใจมหาเศรษฐี หัวใจมหาเศรษฐีก็อุอากาสะหรือว่าอุอากาสะได้เหมือนกันสรุปพระยันในเหรียญหลวงปู่เช้า เหรียญจุลกฐิน86ปีเนี่ยนะครับโอ้โห เป็นพระยันสำคัญเด่นดีทางด้านเมตตา มหาเศรษฐีร่ำรวย ทำมาค้าขึ้น เงินทองเพิ่มพูนอุดมสมบูรณ์ ทรัพย์สินเพิ่มทวีมั่งมีเงินตรานี่เป็นไงพระยันผมบอกแล้วแต่ต้นว่าไม่เยอะแต่ทว่าเข้มขลัง เป็นยังไงครับพยันอย่างนี้ ตกไปอยู่ที่ไหนตกไปอยู่กับใครบ้านไหนร้านค้าไหนก็มีแต่ความร่ำรวยมีแต่ความร่มเย็นเป็นสุขณที่นั่น ผมถึงบอกว่าเหรียญจุลกฐินเนี่ยดีจริงๆแล้วก็โดยเฉพาะ คำว่าจุลกฐินสำเร็จเสร็จสิ้น แก้วสารพัดนึกคำนี้นะครับแก้วสารพัดนึก พูดไปก็เฉยๆแต่ถ้าว่าอิทธิคุณคำว่าแก้วสารพัดนึกคุณเอ้ย เงินทองเนี่ยเป็นแก้วสารพัดนึกความคิด ความอ่านที่ดีสติปัญญาที่ดีเนี่ยเป็นแก้วสารพัดนึกยศถาบรรดาศักดิ์ที่ยิ่งใหญ่ใหญ่โตโอฬาริกเนี่ยเป็นแก้วสารพัดนึกพอประมวลรวมกันก็ ตีความหมายแปลความได้ว่าสรรพมงคลทั้งหลาย เป็นแก้วสารพัดนึกก็สำเร็จเสร็จสิ้นบรรจุอยู่ในเหรียญจุลกฐินของหลวงปู่เช้าวัดห้วยลำไยเหรียญนี้แหละครับ เหรียญจุลกฐินมีสร้างเอาไว้เนื้อเงินไม่มีให้บูชาที่ผมก็มีเก็บไว้ส่วนตัวนิดหน่อย ที่วัดก็หมดไปนานแล้วไม่มีให้บูชานะพอจะหาให้คุณได้ก็เหรียญเนื้อทองแดงนี่แหละครับ เหรียญเนื้อทองแดงเนี่ยจะไปดูถูกว่าเนื้อล่างเนื้อทองแดงนี่ของดีนะครับเพราะว่าหล่อหลอมจากตะกรุดเก่าเหมือนกันหล่อหลอมจากพระยันเก่าเหมือนกันหล่อหลอมซะเป็นอย่างดีเลยนำมาตีขึ้นรูปเป็นเหรียญจุลกฐินหลวงปู่เช้าท่านปลุกเสกโอ้โหปลุกเสกเดียวนะหลวงปู่เช้านี่เสกเดียวแล้วก็เสกนานเสกรอจุลกฐินเลยท่านตั้งใจทำมาก รูปแบบเหรียญนี่แกะได้สวยงามเหมือนหลวงปู่เช้าไม่มีผิดเพี้ยนเลยครับ นี่จึงเป็นของมงคลที่ผมอาจารย์ชาติ ราชครู เสาะมาหามาเพื่อให้ท่านเพื่อมอบให้ท่านเพื่อให้เป็นของมงคลสำหรับท่านที่มีบุญของมงคลชิ้นนี้อาจจะอุดหนุนจุนเจือชีวิตท่านได้ของมงคลหลวงปู่เช้ารุ่นนี้อาจจะช่วยชูชุบอุปถัมภ์ท่านให้มีความสุขให้ร่ำให้รวยให้เจริญให้ก้าวหน้าให้ทำมาค้าขึ้นก็เป็นได้ เป็นอย่างนี้ครับของดีที่นำมาฝากกันถ้าท่านอยากได้ท่านกรุณาชมคลิปต่อไปให้จบจะมี QR code กับเบอร์โทรศัพท์ขึ้นมาเพื่อติดต่อสอบถามผมจะได้ส่งรูปพระเครื่องเหรียญจุลกฐินสวยๆให้ท่านได้เลือกสรรอีกครั้งหนึ่งคลิปนี้คงจะจบเพียงเท่านี้ครับก่อนจะจากขอประสาทพรให้คุณผู้ฟังทุกท่านจง สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจังพุทธังรักษาธัมมังรักษาสังฆังรักษาสตูบีทาวินาสันติผมอาจารย์ชาติ ราชครูลาไปก่อนครับสวัสดีครับ